สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอค่ะพี่ๆค่ะ เป็นงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะ เป็นลายร้อยดาว ลายสุดฮิต ลายสุดฮอตค่ะพี่ๆค่ะสามตะกอคัดเกรดพรีเมียมผ้าไหมเมืองสุรินทร์ค่ะ เอ่อมาชมใกล้ๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะออกเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ เชิงด้านบนจะเป็นแดงเม็ดมะขาม แล้วก็ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายร้อยดาวค่ะพี่ๆค่ะมัดลายและเด่นเป๊ะคมชัดสวยงามมากค่ะ มีเชิงด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สองนะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียม งานทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ งานไหมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะเป็นเชิงบนล่างค่ะ ท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลาย ลายพุ่งเข้าบินค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นท้องผ้าเอ่อสีเม็ดมะขามเกือบดำค่ะพี่ๆค่ะดำสนิทนะคะพี่ๆเชิงด้านบนค่ะเป็นเชิงเอ่อสีแดงเม็ดมะขามค่ะพี่ๆค่ะผ้าหนาทอแน่นมากๆค่ะผืนนี้ค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สามนะคะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียม งานทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เป็นลายดอกกระเจียวค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านล่างนะคะพี่ๆค่ะเอ่อด้านบนนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นแดงเม็ดมะขามและท้องผ้าจะเป็นสีแดงเม็ดมะขามเข้มๆค่ะพี่ๆค่ะดูลายดอกกระเจียวค่ะพี่ๆค่ะมัดเด่นคมชัดสวยงามมากค่ะ เชิงด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะสวยมากนี่เลยเชิงด้านล่างผืนนี้พี่ๆรับไปไม่มีผิดหวังค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ ขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อผืนที่สี่ค่ะ เรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าเป็นสีม่วงค่ะพี่ๆค่ะส่วนลายผ้าตรงกลางนะคะ จะเป็นลายปากกาตรับหรือลายดอกมะเขือค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมลายกันใกล้ๆค่ะ ลายเด่นเป๊ะคมชัดมากๆค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนนี้ผืนที่ห้าผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเรายังอยู่ในงานสามตะกอคัดเกรด A เกรดพรีเมียมงานไหมแท้ทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ค่ะเป็นท้องผ้าสีม่วงค่ะลายดาวเรืองหรือว่าลายดอกดาวเรืองค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันใกล้ๆค่ะผืนนี้เชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะเชิงด้านบนนะคะจะเป็นสีดำดำมนหม่นม่วงนะคะพี่ๆค่ะท้องผ้าจะเป็นสีม่วงสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะลายเด่นเป๊ะคมชัดมากลายดอกดาวเรืองค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ